สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ History World โลกประวัติศาสตร์กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดถึงกลยุทธ์การศึกอย่างหนึ่งที่ถูกนำมาใช้ในสงครามรัสเซียยูเครนที่เราได้เห็นกัน จริงๆแล้วกลยุทธ์การศึกนี้เนี่ยก็มีการใช้มาตั้งนานแล้วนะครับผมแล้วก็มีการใช้มาหลากหลายรูปแบบมากๆเลยแต่วันนี้เราจะมาพูดถึงการใช้มันในยุคปัจจุบัน แล้วก็มีการใช้นะตอนนี้นะทั้งฝั่งของรัสเซียและยูเครนเลย แล้วก็เป็นกลยุทธ์ที่ง่ายได้ประสิทธิภาพเยอะนะครับผมอาจจะมีผลเสียตามมาบ้าง แต่โดยรวมแล้วเนี่ยก่อให้เกิดประโยชน์มากกว่าผลเสียครับ นั่นก็คือกลยุทธ์การเอานักโทษมาใช้ในสงคราม เอามารบเป็นทหารไปเลย ในอดีตเนี่ยก็มีการใช้ลักษณะนี้อยู่หลายรูปแบบนะครับผมไม่ว่าจะเอานักโทษมารบ เอานักโทษมาเป็นเกราะมนุษย์ หรือว่าปล่อยนักโทษออกมาให้ทำลายเมืองให้ทำลายทุกอย่าง ในกรณีที่เรากำลังจะแพ้อยู่แล้วเนี่ยเราหนีศัตรูเองก็กำลังจะยึดเมืองเราได้ เราปล่อยนักโทษออกมางั้นทำลายเมืองให้สิ้นซากเลยศัตรูเองเนี่ยจะได้อยู่อย่างยากลำบากที่สุดนะครับผมกลยุทธ์นี้เองเนี่ยก็เป็นกลยุทธ์ที่รัสเซียใช้นะครับผมในตอนที่นโปเลียนนั้นเดินทางมาบุกมอสโกก็ได้มีการปล่อยนักโทษออกมาแล้วให้นักโทษเนี่ยเผาทำลายกรุงมอสโกให้ได้มากที่สุดนะครับตรงนี้เองก็ลักษณะคล้ายๆกันเลย แต่ในปัจจุบันนี้เองเนี่ยอาจจะไม่ได้ปล่อยมาให้ทำลายบ้านเมืองนะครับแต่ปล่อยมาแล้วเนี่ยให้เอาไปรบในสงครามให้เกิดประโยชน์ที่สุดนะครับผมซึ่งทางฝั่งของรัสเซียก็มีการเอาทหารรับจ้างวากเนอร์เนี่ยไป recruit นักโทษมารบถูกไหมหรือว่าในกรณีไปเอาตัวของนักโทษมารบในกองทัพเลยก็มีเหมือนกันนะแล้วก็ให้ข้อตกลงว่าถ้ารบครบสัญญาเนี่ยจะลดโทษให้หรืออาจจะให้อภัยโทษทั้งหมดไปเลย ให้กลับคืนสู่สังคมได้ ตรงนี้เองเนี่ยก็อาจจะส่งผลเสียได้นั่นก็คือ ถ้าเกิดว่าเหล่านักโทษพวกนี้เนี่ยกลับไปสู่สังคมแล้วบางคนอาจจะกลับไปก่อเหตุใหม่นะครับผมก็เป็นการปล่อยอาชญากรคืนสู่สังคมนะครับแต่ถามว่าในกรณีนี้เนี่ยถ้ามองในแง่มุมของการรบอะส่งไปหน่วยคนเหล่านี้ที่เป็นหน่วยนักโทษอะก็มักจะถูกส่งไปเป็นหน่วยเดนตายไปเป็นแนวหน้าสุดเสมอนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสตายมันสูงมากนะครับแล้วก็เรียกได้ว่าไปเป็นที่เคลียร์ทางหรืออาจจะเป็นจุดล่อให้หน่วยอื่นๆเนี่ยสามารถสร้างประโยชน์ได้มากขึ้นได้ เอาไปล่อให้เห็นตำแหน่งปืนใหญ่ เอาไปล่อให้เห็นตำแหน่งของทหารยูเครนก่อน ก่อนที่จะส่งหน่วยเก่งๆ หน่วยที่อาจจะต้องรักษากำลังพลเอาไว้ สูญเสียไปมากไม่ได้เนี่ยไปทีหลังนะครับผมอันนี้ก็เป็นกลยุทธ์ที่เราได้เห็นกันในรัสเซียมาก่อนแล้ว แล้วก็การที่รัสเซียเอากลยุทธ์นี้มาใช้เนี่ยก็ส่งผลดีอีกอย่างหนึ่งด้วย นั่นก็คือค่าใช้จ่ายการดูแลนักโทษเนี่ยน้อยลงนะครับผมจากการที่นักโทษเนี่ยไปรบแทนแล้วก็ล้มหายตายจากกันไป ก็เป็นการกำจัดคนที่ทางรัฐบาลเนี่ยไม่ต้องการนะครับผมอาจจะเป็นนักโทษร้ายแรงที่พวกเขาแบบว่าคิดว่าถ้าอยู่ในคุกเนี่ยก็อยู่ไปตลอดชีวิตอยู่แล้ว ตรงเนี้ยกลายเป็นปุ๋ยช่วยชาติไปนะครับผมก็นับได้ว่าสร้างประโยชน์ให้กับชาติด้วย แล้วก็ทำให้ลดค่าใช้จ่ายด้านการดูแลนักโทษมาอีก ก็นับได้ว่าเป็นประโยชน์หลายต่อให้กับทางฝั่งของรัสเซียเลย แต่ในขณะเดียวกันก็อย่างที่บอกว่ามันก็มีโอกาสที่จะยิงกลับมาใส่ตัวเอง backfire มากับตัวเองได้ แบบ ผลเสียมันย้อนกลับมาแบบปล่อยอาชญากรไปเนี่ยเฮ้ยปรากฏรอดชีวิตมาได้กลับมาทำลายสังคมต่อยูเครนเองเนี่ยนะครับผมตอนนี้ก็ไม่มีทางเลือกแล้วนะครับเพราะว่าตัวของยูเครนเองเนี่ยก็ขาดแคลนกำลังพลเป็นอย่างมากแล้วก็ถ้าพูดถึงจำนวนประชากรเองเนี่ยยูเครนก็มีน้อยกว่ารัสเซียเป็นอย่างมากเลยนะครับถึงแม้ว่าเราจะยังไม่ได้เห็นจำนวนผู้เสียชีวิตของฝั่งยูเครนอย่างชัดเจนแต่ตอนนี้เราก็พอจะเห็นภาพแล้วล่ะว่ายูเครนเนี่ยน่าจะเสียหายมากกว่าที่ประกาศออกมาหรือที่ประเมินการเอาไว้ค่อนข้างจะเยอะเลยเพราะว่าก็ต้องมาออกกฎหมายในการที่จะลดอายุคนที่จะเกณฑ์ทหารมาซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่ไม่ควรทำที่สุดคือจะทำเนี่ยต้องแปลว่ามันแบบไม่เหลือคนจะไปรบจริงๆแล้วอะต้องทำแบบนี้เพราะมันเป็นความจำเป็นละมันไม่ได้ทำเพราะอยากทำแต่ไม่ทำไม่ได้แล้วเดี๋ยวจะขาดแคลนกำลังพลที่จะเอาไปรบแล้วก็ต้องมาเกณฑ์นักโทษไปรบอีกเนี่ยมันแปลว่ายูเครนก็ต้องการคนไปรบมากๆเหมือนกันยูเครนเองเนี่ยก็มีการตั้งกฎออกมานะครับผมว่าจะไม่เอาคนที่ก่ออาชญากรรมเกี่ยวกับการก่อกบฏการทรยศชาติเอาไว้เพราะว่าถ้าเอาคนเหล่านี้มาเนี่ยเดี๋ยวเขาก็ทรยศใหม่กลับไปอยู่ฝั่งรัสเซียแทนหรืออาจจะทำอะไรที่มันก่อเกิดอันตรายได้มากกว่านี้ได้นะครับผมแล้วก็จากข่าวที่ออกมาเนี่ยบอกว่า รับได้นะถ้านักโทษเหล่านั้นจะมารบให้แล้วเป็นคนที่เคยฆ่าคนมาก่อนแต่จะไม่รับคนที่ฆ่าคนมากกว่า1คนเข้ามาในกองทัพเพราะอาจจะส่งผลเสียได้มากกว่าผลดีนะครับผมตรงนี้ก็เกณฑ์นักโทษมาได้จากข้อมูลเนี่ยหลายพันคนเลยเหมือนกันแต่ก็ยังไม่มีข้อมูลที่แน่ชัดนะว่าสุดท้ายแล้วยูเครนเนี่ยเอานักโทษมารบมากขนาดไหนแต่ณปัจจุบันนี้เองเนี่ยก็เห็นได้เลยว่ามันก็เป็นหนึ่งในกลยุทธ์แท็กติกที่ได้ผลดีเป็นอย่างมากกับทั้งฝั่งของรัสเซียแล้วก็ฝั่งของยูเครนนะครับก็คืออาจจะมีผลเสียอยู่บ้างแต่ผลดีที่ได้มาเนี่ยยังไงก็ดูจะมากกว่าผลเสียนะครับผมในการที่จะเพิ่มทหารได้อย่างรวดเร็วแล้วก็เป็นทหารที่สามารถส่งไปหน่วยแนวหน้าได้เลยอ่ะเอาไปใช้แบบเดนตายได้เลยแล้วก็ทหารเหล่านี้เองเนี่ยหลายๆคนก็มีความโหดเหี้ยมในใจเยอะอยู่แล้วนะครับผมหลายๆคนเนี่ยก็พร้อมรบมากๆกว่าทหารฝึกใหม่ที่อาจจะถูกเกณฑ์มาแล้วก็กลัวไม่ได้อยากจะไปสู้ก็อาจจะไม่ได้มีประสิทธิภาพมากเท่าไหร่เราคนในคุกเนี่ยแน่นอนแหละมันดูมีความเป็นนักสู้มากกว่ามันดูมีความโหดเหี้ยมอำมหิตมากกว่ามันดูมีความกล้าที่จะทำอะไรที่คนทั่วไปไม่ทำมากกว่านะครับก็นับได้ว่าเป็นกองกำลังเดนตายที่เอามาใช้ในสงครามของทั้งสองฝ่ายเลยก็เป็นกลยุทธ์ที่เอามาใช้ณตอนนี้ในปัจจุบันเลยนะในสงครามณตอนนี้ณเวลานี้ในปี 2024 นี้เลยนะครับผมท่านผู้ชมคิดว่ากลยุทธ์นี้เป็นยังไงกันบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างได้ยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกระผมคงต้องขอลาไปก่อนถ้าผิดพลาดประการใดไปก็ขออภัยเอาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผมวันนี้ยังไงลาแหละครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ History World นะครับ
ก่อนจากกันไปเนี่ยนะครับผมเชื่อว่ามีหลายคนเนี่ยนะครับผมชอบในเรื่องของประวัติศาสตร์ แล้วก็อยากลองทำ YouTube ของตัวเองขึ้นมานะครับผมแต่ยังไม่มีประสบการณ์ในเรื่องของการตัดต่อไม่ว่าจะเป็นตัดต่อคลิป หรือว่าการทำหน้าปกยังไงให้มันน่าสนใจให้มันดึงดูดคนเข้ามาดู ซึ่งผมต้องบอกเลยว่าตัวผมเองเนี่ยนะครับผมก่อนที่จะเริ่มทำช่อง History World เนี่ยก็ไม่มีนะครับประสบการณ์ในด้านนี้เลย ซึ่งผมเนี่ยได้ไปเรียนรู้นะครับผมวิธีการตัดต่อเนี่ยมาจากคอร์สเรียนจาก Future Skill ซึ่ง Future Skill เนี่ยนะครับผมก็เป็นเว็บไซต์ที่รวบรวมคอร์สเรียนต่างๆ จากหลายสายงานอาชีพมากๆเลย ตั้งแต่การเขียนโปรแกรม การตลาดการหัดทำธุรกิจไปจนถึงนะครับผมครีเอทีฟอย่างการตัดต่อคลิปการใช้ Photoshop ซึ่งผมเนี่ยได้เรียนรู้การใช้โปรแกรม Adobe Premiere Pro เนี่ยนะครับผมจาก Future Skill เนี่ยแหละ จนสามารถเรียนรู้จนใช้งานนะครับผมตัดต่อคลิปออกมาได้ทุกวัน เรียกได้ว่ามีแทบจะทุกอย่างเลยนะครับผมวิชาต่างๆเนี่ยสามารถเข้าไปเลือกเรียนกันได้ ตามความต้องการของตัวเองเลย ซึ่งทางเราเนี่ยนะครับผมก็มีโค้ดส่วนลด 50% สำหรับใครที่อยากซื้อแพ็กเกจ 1 ปี เรียนคอร์สไหนก็ได้เรียนกี่ครั้งก็ได้ จ่ายเพียงก้อนเดียวนะครับผมจากราคาเต็มเนี่ย 9,948 บาท แต่เราให้ส่วนลดไปเลย 50% เหลือเพียง 4,974 บาทเท่านั้นเอง เพียงแค่คุณใส่โค้ด AFFX History W นะครับผมตามนี้เลย ก็จะได้รับส่วนลดตรงนี้ทันที หรือถ้าเกิดใครไม่อยากจ่ายเป็นแบบบุฟเฟ่เนี่ยนะครับผมอยากเรียนแค่วิชาเดียวเนี่ยก็มีส่วนลดเหมือนกันนะครับผมไม่ว่าจะวิชาไหนเนี่ยใส่ส่วนลด AFFX History W1 ลดไปเลยนะครับผม 100 บาทจากคอร์สไหนๆก็ตาม คุ้มค่าสุดๆเลยนะครับผมเพราะว่ามันสามารถสร้างอาชีพให้เราได้จริงๆ อยู่ที่ว่าเราชอบอะไรและเราชอบแบบไหนก็ไปเลือกหาเลือกดูเลือกเรียนรู้กันได้เลยนะครับ วันนี้ก็ขอฝากสิ่งดีๆไว้ก่อนจากกันเพียงเท่านี้แล้วกัน ขอบคุณมากเลยครับ ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ